เดินป่าครั้งแรก เป็นไง
ซิวอะ
เจอต้นไม้ หมุนทางนี้ เอา คนเยอะมาก ไป โอ้ ไกลอะ ใช่ หมดยัง ไม่ใช่แล้ว อันนั้นมันลูกอันนั้นเด็ก มันลูก ปิ้ว โอ้ เก่งนี่หว่า เก่งนี่หว่า เกิดได้ ก็มันก็เป็นลูกอันนี้ เอาเร็วๆ เอา หนึ่ง สอง สาม ปิ้ว